เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมื้อนี้มาไกลหอดถึงอำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมื้อนี้มีงัวทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยงัวท้องงัวแม่ลูกนะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้สำหรับผู้มัก ของดีของงามแม่บอกแม่พันธุ์นะครับราคาดีมีคุณภาพแน่นอนคอกนี่ผมการันตีเบิ้งให้จบคลิปครับพี่น้องถือใจก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับคอกฟาร์มอยู่ทางไหนก่อนครับ
ผมสิทธิศักดิ์เสริมวิลาสกุลนะครับ
ครับผม
วัวอยู่อำเภอพิมายนะครับ
หรือ ผมอำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับอยู่กับอยู่ติดตัวอำเภอได้เนาะ
อยู่ครับออกมาประมาณสามกิโลครับอยู่บ้านขี้เหล็กตำบลในเมือง
ตำบลในเมือง
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมาย
ครับจำง่ายๆเลยครับคืออำเภอพิมายนี่จะมีปราสาทหินพิมาย
ครับผมนะครับผู้ใดสนใจเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ได้ก่อนครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หนึ่งสี่หกหกครับ
หนึ่งสี่หกหกนะครับผมเบอร์โทรนี่นะครับโทรมาหาเสีย ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ครับเฮียดื้อครับ
เฮียดื้อนะครับผมโทรมาได้ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยสิเปิดราคาครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ลิสต์รายการมาเรียบร้อยเต็มเอกสารเลยครับมื้อนี้ราคาถือว่าถึกใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากราคารุ่นประหยัดที่เป็นลูกผสมนะครับแล้วก็มาหาเลือดร้อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งลูกผสมแม่ที่แรกกันนะครับผม
ครับ อันนี้เป็นงัวสาว
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวตัวที่แรกนะครับผมแม่นี่ชื่อว่าน้องหยังครับ
ตัวนี้ชื่อหมูอ้วนครับ
อ่าน้องหมูอ้วนนะครับผม
เอ่อตัวนี้ตัวตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้หมูตอน
อ่าน้องหมูตอนนะครับเป็นลูกพ่อไหนครับตัวนี้
เป็นงัวสาวครับ
อ่าวัวสาวลูกสาวพ่อไหนครับ เอานะครับผมตัวนี้บ่หูพอเนาะ
ครับ
อ่าบ่หูพอนะครับผมบ่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใดอ่าเห็นบอกว่าจะจด เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ
ครับ
อ่ากำลังตีเบอร์แล้วรอจด เอฟ หนึ่ง นะครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเอา
ครับ
ออกไปดึงให้เบิ้งนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุเข้าสิบ สิบเจ็ด
สิบหกเดือนสิบเจ็ดเดือน
สิบหกสิบเจ็ดเดือนครับ
อ่าสิบหก สิบเจ็ดเดือนราคาเปิดไปหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันครับพี่น้องนะครับแปดหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับ แปดสิบห้าได้ครับพี่น้องส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยเกือบร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมเกือบร้อยสี่สิบแล้วนะครับ รับประกันบ่มีตำหนิเนาะเสียเนาะ
ครับไม่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับ แม่สาวเด้อครับพี่น้องแม่ที่เรียกเปิดมากกับราคาพ่อฟังแล้วพี่น้อง นะครับเปิดไว้แปดสิบห้า
แปดสิบห้าครับแปดหมื่นห้า
แปดสิบห้าต่อรองได้ครับพี่น้องแปดหมื่นห้าต่อรองได้ตีเบอร์สิจด เอฟ หนึ่ง ให้ด้วยครับพี่น้อง นะครับ อ่าเบื้องแม่ที่สองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ลูกผสมเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ผมไม่ได้ดูในใบต้องดูในใบตัวใบแม่มัน
อ่า อ่า P อ่าทีพีแปดเนาะ
มันเลยก็เลยไม่ไม่เหมือนกันครับ
นะครับ ที พี แปดนะครับ
ทีพีแปด นี่เป็นเป็นเป็นชื่อฟาร์ม
อ่าเป็นซื้อฟาร์มเนาะครับผมเนาะอ่าตีเบอร์แล้วก็จะจดเอฟ
ทิวไผ่ ครับเป็นชื่อฟาร์มตีเบอร์
หนึ่ง
ครับจะจดเอฟ
นะครับตัวนี้อ่าเป็นลูกหลอดด้วยครับพี่น้องอายุจักเดือนแล้วครับ
หนึ่ง ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันก็ประมาณสิบหกเดือน
อ่าสิบหกเดือนนะครับไอ้หมุนทางนี้นะครับหมุนโตมาทางพี่ครับ เอานี่ครับพี่น้องนะครับ ส่วนสูงขึ้นมาร้อยสี่สิบห้าเลยด้วยครับพี่น้องเป็นออกลูกกระทบจักหน่อยนะครับติดกระทบจักหน่อยเนื้อหนัง แข้งขาดีเบิดครับพี่น้องนะครับ
อ่า
หลายไปเลยครับราคาเปิดไว้
หน้าตัวตัวตัวนี้หน้าสวย
ครับผม
ตัวนี้หน้าสวยนะครับหน้าจะ
นี่ครับออกกระทบนะครับผม
หน้าเหมือนนกแก้วออกกระทบนิดนึงไปหูได้
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้สิบสี่ห้าครับ
แสนสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสำหรับผู้ มักลูกกระทบหนาโหนกออกกระทบฮินดูบาซินครับพี่น้องนะครับ เป็นลูกพอได้อยู่ในใบเอกสารจึงโทรมาถามเพิ่นเบิ่งด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นสรุปข้อมูลไว้ให้นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งลูกผสมอีกตัวหนึ่งนะครับอยากไปเบิ่งแม่ท้องนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่สาวที่ติดท้องแล้วนะครับแม่สาวที่ติดท้องแล้วสำหรับผู้อยากได้แม่สาวไปเลี้ยงแล้วก็ติดท้องพร้อมนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามกันครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ต้องดูใบเหมือนกันครับตัวนี้ยังไม่ไม่รู้ครับยังไม่แน่ชัดใบ
เอานะครับแม่สาวผสมไปครับผม
ครับ ผสมแล้วครับ
ผสมพ่อใดไว้ครับผม
สมตัวนี้ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศครับ
อ่าผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศด้วยครับพี่น้องนะครับแยกเพศนะครับสำหรับตัวนี้แม่สาวสูงอยู่ร้อย
ครับ ครับ
อ่าเกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้องนะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศ
ครับ
นะครับย้อนแสงครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวขอขอ เบื้องตอนนี้นะครับในเดือนนะครับอยู่ในท้องตอนนี้ นะครับ
ตอนนี้คือ สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าๆครับพี่น้องตัวนี้รับประกันท้องให้ได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าตัวนี้รับประกันท้องให้ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับร้อย
รับประกันทองครับ
ห้าสิบขึ้นอยู่ครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบบวก
อ่า ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกบัดนี้ฟังราคาเปิดนะครับเปิดไปหลายไปไหนครับผม
เปิดไว้แสนสามห้าครับ
แสนสามหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องตัวนี้ นะครับรับประกันทองให้นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศด้วยครับพี่น้องนะครับแต่ตัวเพิ่นเองอันเป็นลูกพ่อหลอดนะครับเอ่ออยากหูพ่อได้เดี๋ยวให้เพิ่นโทรมาถามข้อมูลเอาด้วยครับพี่น้องนะครับเพิ่นอยู่ในเอกสารมันบ่ได้ถือมานำนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งตัวผู้นะครับผมสำหรับผู้อยากได้ผู้อนาคตพอพันธุ์ตัวนี้เป็นผู้ของอ่าพอพันธุ์มาจาก
มาจากศูนย์ครับศูนย์มาจากกรม
กรม อ่าจาก จากกรมปศุสัตว์ครับพี่น้องเพิ่นกับไปประมูลมานะครับผมเป็นผู้
ครับ จากจังหวัดลพบุรี
จากลพบุรีนะครับตัวนี้เป็น เลือดร้อยที่มีใบเนาะ
ครับเลือดร้อยมีใบติดกรม
อ่าเลือดร้อยมีใบของของกรมนะครับผมตัวนี้พอพันธุ์อายุจักเดือนแล้วครับ
ครับ ประมาณสองปี
ประมาณสองปี
ครับ
นะครับส่วนสูงก็อยู่เกือบร้อยห้าสิบนะครับ ราคาเปิดไปหลายไปไหนครับอันนี้ตัวนี้
เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาทครับไอ้ดึงไปทางคุณนะครับดึงยางให้เบิ้งนะครับ หนังแข้งขาด้วยพี่น้องนะครับคอขานะครับเบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับ อาจจะย้อนแสงนะพี่น้องนะครับผมอ่า ก็ค่อยแรงเดียวครับพี่น้องนะครับตัวนี้ติดตีแบนเรียบร้อยแล้วนะครับของกรมนะครับ
ของกรมครับ
ของกรม
มาต่อรองได้ตัวนี้
เอาตัวนี้
เป็นพ่อพันธุ์
ราคาห้องต่อรองได้เป็นพอพันธุ์ได้ด้วยครับพี่น้อง นะครับใบเพิ่นก็มีนะครับอยู่น้ำเพิ่นมีใบพร้อมนะครับหกสิบเท่าไหร่นะครับเปิดไว้
เปิดไว้เจ็ดสิบครับ
อ่าเจ็ดสิบนะครับผมเปิดไว้เจ็ดหมื่น มาต่อรองเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกแม่นึงครับแม่สาวติดท้องนะครับผมตัวนี้สำหรับผู้มักง่วหนาๆนะครับเดี๋ยวเขาไปในคอกเลยนะครับ ครับ
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยไม่มีใบ
อ่าเลือดร้อยบ่มีใบนะครับเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวเป็นลูกพ่อไหนครับ
ต้องไปดูใบอีกทีหนึ่งจำไม่ได้ครับ
ครับผม
ผมไม่ได้ดูใบมาสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกนะครับ
ครับท้องอีไลครับ
ท้องอีไลสี่ร้อยทับหนึ่ง กี่เดือนแล้วนะครับอยู่ในท้อง
สี่เดือนกว่าครับเข้าห้าเดือนแล้ว
อ่าสี่เดือนกว่าอ่าส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องนะครับร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับส่วนสูง นะครับเอาเปิดไว้ร้านไปแล้วครับมองเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้สิบสี่ห้าครับ
แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับรับประกันทองให้ด้วยครับพี่น้องนะครับ อ่าทองกับ อีไล่สี่ร้อยทับหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เบิ่งครับ เนื้อหนังโค้งสร้างดีเบิดครับพี่น้องรับประกันนะครับผมมีตำหนิด้วยครับพี่น้องนะครับผม หนาดีครับพี่น้องแม่นี่ แสนสี่หมื่นห้าพันประกันทองอีไล่ง่วนนอกครับอีไล่สี่ร้อยทับหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกกันครับพี่น้อง
แม่ลูกตัวนี้ลูก เค เอฟ ครับ
อันนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
นะครับจะจด เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ
ครับใช่ครับ
อาจจะจด เอฟ หนึ่ง นะครับแม่เพิ่นท้องก็พอได้อยู่ครับ
แม่ท้องกับอีไลครับ
แม่ท้องกับอีไล่สี่ร้อยทับหนึ่งด้วยครับพี่น้องนะครับ
พ่ออีไล
ลูกแรกเลยเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ตัวแรกในท้องตัวที่สอง
อ่าลูกตัวแรกตัวสองในท้องนะครับผมลูกก็ที่จด
ครับ
เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องเบิ้งลูกลูกเจ้าเดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนครับสิบเดือนครับสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือน
สิบเอ็ดเดือน นะครับ อ่าราคาเปิดไว้หลายไปไหนครับบาทที่นี่คู่นี่
สองแสนสี่หมื่นห้า
สองแสนสี่หมื่นห้าพันซื้อสองได้สามรับประกันทองพอนอกอีไล่สี่ร้อยทับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่ารับประกันทองให้ด้วยครับพี่น้องสำหรับแม่ลูกคู่นี้แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดได้ลำยาวครับคู่แม่ลูกนะครับงามๆครับพี่น้อง ใครอยากได้ไปเลี้ยงซื้อสองได้สามนะครับแม่นี่มาต่อเอาด้วยครับพี่น้อง ราคาห้องยังต่อรองได้อยู่นะครับสำหรับผู้มัก แม่ลูก ตัวนี้สดดีครับพี่น้องแม่กระติดทองรับประกันท้องให้นะครับผม เอานะครับเบิ้งคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป เบิ้งลูกเกินโอ้เก่งครับพี่น้องนะครับลูกดีนะครับตัวนี้ ลูกหนาดีเลยนะครับอันนี้แม่ลูกลูกตัวที่ไหนครับ
อันนี้ลูก ลูกตัวในท้องตัวที่สองครับ
อ่าในท้องเป็นตัวที่สองนะครับเนาะ นะครับแม่ท้องก็พอได้อยู่ครับ
แม่ท้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แยกเพศครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แยกเพศจักเดือนครับผม
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับรับประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้อง นะครับรับประกันท้องให้นะครับแม่ไผ่มักสีเข้มโบดจัดจัดแม่นี่ร้อยห้าสิบบวกครับส่วนสูงแม่ลูกคู่นี่ งามๆเลยครับพี่น้องนะครับ
ลูก ซี วาย ในท้องก็ ซี วาย
นะครับโอ้งามครับพี่น้องนะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ในทองก็เป็น ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ด้วยครับพี่น้องเอาราคาเปิดไปหลายมาได้ครับเสีย
สองแสนห้าหมื่นห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นห้าพันซื้อสองได้สามแม่ทอง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อันนี้ลูกสาว ซี วาย นะครับที่จด เอฟ หนึ่ง ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับแล้วเพิ่นจด เอฟ หนึ่ง ให้นะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ ทักทายเขามาพูด อ่าจ้านะครับผมมาต่อเอานะครับแม่พันธุกรรมโลนธรรมชาติด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นงัวโพ่โลนธรรมชาตินะครับเสียย่ำเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หนึ่งสี่หกหก
หนึ่งสี่หกหกครับพี่น้อง นะครับเอาวันนี้เขาขามไปเบิ้งราคาขยับขึ้นมาจากหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลือดร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปสำหรับผู้อยากได้งัวเท่ามีอยู่สองโตครับนะครับมีอยู่สองโต คอกเพิ่นก็ถือว่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนบรรยากาศ บรรยากาศดีเลยครับพี่น้องนะทางพี่นะครับ อำเภอพิมายนะครับนครราชสีมานะครับมีเลือดร้อยครับพี่น้องมานี่ ก่อนไปเลือดร้อยมีแม่เอฟ
เอฟ
แม่ เอฟ หนึ่งงามๆครับพี่น้องแม่ เอฟ หนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ต้องไปดูในใบครับจำไม่ได้ครับ
อ่า ครับผมท้องพ่อใดอยู่ครับเอาครับ
อันนี้ท้องอีวาอีไลครับ
อ่าแม่ F แม่ เอฟ หนึ่งครับพี่น้องท้องอีไล อ่าสี่ร้อยทับหนึ่งนะครับพี่น้องแม่ เอฟ หนึ่งท้องอีไลสี่ร้อยทับหนึ่งแม่นี่สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับเป็นแม่สาวท้องแรกในท้องจักเดือนแล้วครับ
แม่สาวท้องแรกครับท้องสี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่ารับประกันท้องนะพี่น้องนะครับผมใหญ่ๆหนอกใหญ่ปันงัวผูพี่น้องเบิ้งนะครับ เอาไอ้ดึงหมุนให้เบิ้งได้ ดึงให้ไอ้เพิ่น จับหมุนให้เบิ้งจังน้อยนะครับ ครับ
ตัวนี้ใหญ่มากเหมือนเลือดร้อย
ใหญ่ครับพี่น้องหนาเลยนะครับเดี๋ยวเบิ้ง ถ่ายจังน้อยนะครับ มักงัวใหญ่หนาตะหนอกใหญ่เป็นงัวผูครับพี่น้องนะครับเบิ้งช่วงไหล่กว้างนะครับตัวนี้ หลายไปไหนครับเสียเปิดราคาไว้ เอฟ
เปิด
หนึ่ง ทองอีไล่สี่ร้อยทับหนึ่ง
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นก็อีกห้าพันด้วยครับพี่น้อง นะครับมักเดี๋ยวมาต่อรองน้ำเพิ่นเอานะครับแม่นี่ร้อยห้าสิบขึ้นก็แล้วตีส่วนสูงให้นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลือดร้อยครับพี่น้องมานี่นะครับขามมาราคาสูงจากน้อยนะครับขยับขึ้นมา สำหรับผู้มักเลือดร้อยอยากได้เลือดร้อยแม่ท้องครับพี่น้องนะครับอยากได้เลือดร้อยแม่ท้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกมันว่าครับผม
อ่าใช่ครับแม่แม่สาวท้องสองครับ
แม่สาวท้อง ท้องที่สองครับแม่นี่ท้องสองสูงประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นเลือดร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับเพื่อนเป็นสายพอใดครับเลือดร้อยแม่นี่
อ่าเป็นสายของ
อาคิเต็กโตนะครับ
อากิครับอากิเต็กโต้ครับเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์นะครับเคย
ครับ ท้องสี่เดือนแล้ว
ท้องสี่เดือนก็พอได้ครับตอนนี้
ท้องกับ ซีวายแยกเพศครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศนะครับตัวนี้จักเดือนแล้วครับอยู่ในท้อง
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าประกันท้องได้ไหมครับแม่นี่
ประกันท้องครับ
รับประกันท้องด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ แม่สายอาคิเต็กโตเก้าสองศูนย์ท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก แยกเพศ เปิดไว้หลายไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
สามแสน
ห้าห้าหมื่นห้าพัน
หนึ่ง สามแสนห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้อง อเมริกันบรามันร้อยสาย สาม เอ็กซ์ เอช เค เก้าสองศูนย์นี่แหละครับ ตอนนี้ท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับถือว่าเป็นพอเลือดลอยที่เด็ดในวงการบ้านเฮากันเลยนะครับแยกเพศเซ็กซิ่งนะครับ สามหมื่นห้าครับพี่น้องเออสามแสนห้าอ่า
สามแสนห้าครับ
สามแสนห้าหมื่นครับพี่น้องนะครับบาดนี้มาเบิง เหมาแม่ลูกสามตัวเบิ้งเลยครับพี่น้องบาดนี้สามตัวแม่ลูกครับบาดที่นี่นะครับอันนี้เป็นอเมริกันบราห์มันลอยด้วยครับพี่น้องแบรนด์ อะไรนะครับ ที พี หนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อหรือว่า J
ครับ ที พี ครับ
อ่า ที พี หนึ่งสามหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ แม่ลูกอันนั้นก็คือพี่สาวนะครับพี่สาว
ครับ
นะครับผม
อันนี้
ให้ลูกมาแล้วอ่า
ลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้า
ตัว เอ็กซเรย์แปดสองห้าเนาะ
ครับ
ครับผมแม่เพื่อนเป็นสายอะไรก่อนครับ
แม่เป็นลูกสาย
อ่ามิวตัน
อ่า เจ วาย
อ่าเจ
นิวตัน
วาย มิวตันหกสามสองทับแปดได้พี่น้องแม่เพื่อนเป็นสายมิวตันอ่าหกสามสองทับแปดนะครับอ่าลูกสาวตัวที่เรียกของเพื่อนเป็นลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับเลือดลอยนะครับตัวนี้เอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับผม
เอ็กซเรย์
อ่าตัวลูกน้อยนี่ก็เป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้าอ่าเอ็กซเรย์แปดสองห้าเดี๋ยวจะเดือนนะครับลูกสาวตัวน้อยเพื่อน
เอ็กซเรย์ครับ ลูกสาวยังไม่ถึงเดือนครับ
ยังไม่ถึงเดือนนะครับผม
ครับ
แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกนะครับสามตัวนี่เปิดเวลาไม่ได้ครับเสีย
สามตัวนี่ หกแสนห้าครับ
หกแสนห้าครับพี่น้องเลือดร้อยทั้งสามตัวนะครับพี่น้องนะครับอันนี้พี่สาวอันนั้นน้องสาวเอ็กซเรย์แปดสองห้าทั้งคู่นะครับผมแม่เป็นสาย เจ วาย มิวตันหกสามสองเนาะ
ครับ
ครับผมสามตัวครับพี่น้องนะครับหกแสนเท่าไหร่นะครับ
หกแสนห้า
หกแสนห้าหมื่นนะครับ หาราคาเดียวพอแล้วพี่น้องนะครับเลือดร้อยสามตัวหกแสนนะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับผมมักสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเอาบัดนี้สองตัวสุดท้ายสำหรับผู้อยากได้งัวเท่าหลายท่านว่ามีงัวเท่าเปิดราคาบอนะครับยุคอกยุคฟาร์มนี่เพิ่นมี อ่างัวเท่าที่มาจากของกรมปศุสัตว์นะครับมีสองตัวนะครับมีสองตัว
อันนี้ตัวผู้
อ่าตัวผู้ครับพี่น้องนะครับตัวผู้อายุจักปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสองปีครับ
ประมาณสองปีนะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า นะครับเป็นตัวผู้งัวเท่าหลายไปได้ครับเปิดไว้
เปิดไว้ หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าได้ครับพี่น้องนะครับหกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวเท่านะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวเท่า
ตัวเทาตัวนู้นตัวเมีย
อ่าตัวเมียนะครับตัวเท่าตัวเมียนะครับตัวนี้ อายุกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณ จะเข้าสองปีแล้วมั้ง
อาจจะเข้าสองปีแล้วนะครับผม
ครับ
ผสมไปครับ
ยังไม่ยังไม่ได้ผสม
ย่างนะครับไอ้ตรงข้างเป็นยังครับเนี่ยไม่บวมนะครับ
มันบวมมันมันเหมือนกับเวลาให้หมอดูนะมันอมอะไรไว้
อ๋อเหมือนเหมือนอมหญ้าอมฟางไว้เอาครับผมจริงๆมันไม่ได้บวม
ครับครับใช่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้บวม
มันอมไว้เฉยๆนะครับผม
อมไว้เฉยๆครับ
เอาครับไล่ไปไหนครับแม่สาวตัวนี้ ตัวเท่าเปิดไว้
เปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นนะครับตัวเท่าไก่ที่พ่อผสมหน่อยด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้หมักงัวเท่าอัดอาหารคือเล็กน้อยโค้งสร้างเนื้อหนังหรือว่าเครื่องดำโบดดีครับพี่น้องคอขาลางก็ดี นะครับหมักงัวเท่าสองตัวนะครับเอาสำหรับผู้สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ติดต่อมาเบิ้งนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นนะครับผมซื้อคอกซื้อฟาร์มซื้อบ้านได้ไหมครับเสีย
ทิวไผ่ฟาร์มครับ
ทิวไผ่ฟาร์มนะครับที่อยู่อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้าน ขี้เหล็ก
อ่าบ้านขี้เหล็ก
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัด
จังหวัดนครศรีมา
นครราชสีมานะครับ
ถ้ามาไม่ถูกก็เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หนึ่งสี่หกหก
หนึ่งสี่หกหกนะครับผมไล่ add กับเบอร์โทรเบอร์นี้ด้วยครับพี่น้อง add ไล่เข้ามาอยากเบิ้งรูปเบิ้งคลิปเบิ้งภาพเพิ่มนะครับงัวอยู่นี่ติดทองเพิ่นรับประกันตัวทองให้เรียบร้อยนะครับตัวที่เพิ่นที่จด
ครับ
เอฟ หนึ่ง นะครับท่านที่มาเอาน้ำเพิ่นไปเดี๋ยวเพิ่นกำลังให้หมอมาตีเบอร์นะครับเดี๋ยวส่งจด เอฟ หนึ่ง ให้นะครับล่อใบได้เลยนะครับผม
ทุกตัว
การขนส่งนะครับมีรถส่งให้บ่ครับ
เหมารถไปส่งให้ครับ
อ่าเหมารถไปส่งให้เรื่องการขนส่งก็ตามระยะทางได้ครับพี่น้อง
ครับ
กิโลเมตรละสิบห้าบาทถ้าบ่ไกลร้อยกิโลบ่เนี่ยคุยราคากันแล้วอาจจะได้ส่งฟรีนะครับผมถ้าบ่ไกลเกินร้อยกิโลอาจจะหารถให้ได้ถ้าเกินนั้นอาจจะบวกระยะทางไปจักหน่อย
ครับ ครับ
นะครับเอาอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเฮาก็รับประกันให้ทุกอย่างนะครับของเพิ่นนะครับอยู่นี่มีหลายโตครับพี่น้องแต่ละโตถือว่าเป็นราคาห้องยังต่อรองได้นะครับผมพูดจาง่ายนะครับมาเบิ่งโตจริงแล้วถูกใจก็ลดให้ได้อีกหลายอยู่นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเสียหลายๆนะครับผมเอาลูกข้าวเหนียวเสียอีสานมาเยี่ยมมาชมนะครับจากหน้าพี่น้องมาสำนีด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ